มัน มันจะปิวไหมครับเนี่ย
ไม่ปิว
ปิวแน่
ไม่น่า
เบามาก
อุตส่าห์พา
มา
อุตส่าห์เห็นอุตส่าห์มีวิธีได้เปิดน้ำดูไฟก็ไม่มา โคตรตลกเลย
กินอะไรอ่ะ ไม่ครับ อาหารเช้า
อาหารเช้าครับ
ฟิวตลาดนัด ห้อยซ้ายขวาถ่วงถ่วง
ตอนนี้เราก็ถึงภูสอยดาวแล้วนะครับวันนี้ภารกิจเราน่าจะถึงกี่โมงวันนี้
เป้าหมายเราคือบ่ายสามโมงครับ
บ่ายสามโมงครับ
ตอนนี้เวลา แปดนาฬิกา สองโมง
สองโมงเช้าแล้วครับตอนนี้ เออไอ้ไฟแล้วมันจะต้อง
ดราม่าเลย
นี่ดู
มีพระราชนีดู พร้อมไหมครับวันนี้
ก็เจ็บเท้าครับ
นี่ครับ
แล้วผมนายสันดอนนอนดึก ตอนนี้เราอยู่ไหนนะครับ ไม่รู้ครับ กำลังขึ้นไปครับชั้นที่หนึ่งครับ
หน้าทางขึ้นภูสอยดาว ที่น้ำตกภูสอยดาว นะครับ ระยะทาง หกจุดห้า กิโลเมตร ที่เราจะพิชิต
ไทย
เขาไทยใส่เขาไทยหนึ่งวะ
นี่เนาะ
ไทยเนี่ย
ไงครับ เหนื่อยไหม
เจ็บน่องค่ะ เข้าเข้าเตะบอลเยอะเข้าห้าตัวบอลเยอะ
เดินทางแค่ห้าร้อยเมตรก็เหนื่อยแล้วพี่
ไงบ้างครับ
เสียวเสียวเสียว เสียวหูครับ
เสียวเสียว
เป็นไงบ้างครับ
ชิวๆครับ ผมกินข้าวเสร็จแล้วครับ
โอ้โห ถึงแล้วใช่ไหมครับตรงนี้ สุดยอดเป็นไงบ้างครับเหนื่อยมาก ฮะ
เป็นนั่งร้องไห้
เจอมรณะ
เดี๋ยว
เป็นนั่งร้องไห้จนเห็น
หาวิธีก่อน
ป้ายลานสนห้าร้อยเมตรอะน้ำตาเป็นแตกเลย ไอ้เหี้ย
รีวิวการขึ้นเขาครั้งนี้ก็หนักกว่าภูกระดึงครับ
ว้าว
จริง
นอนละเมอทุกค่ำเช้าว่าพี่ตักนั้นได้เจออยากให้หนูกลับคืนมา แม่ยามตีสามจะหลับนอนแม่ยามกอดหนูอย่ากอดเธอ เคยมีพี่อยู่ข้างกายแต่วันนี้หนูไปอยู่ไหน ยังคิดถึง